สวัสดีจ้าแม่ออมสินจ้าราคาทองวันนี้ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำราคาทองครึ่งสลึงราคาทองหนึ่งสลึงราคาทองสองสลึงบอกค่ากำเนิดประจำวันนี้ราคาทองเยาวราชวันนี้ราคาทองทุกชนิดวันนี้ราคาทองหัวเส้งเฮงราคาทองจินหัวเฮงราคาทองแม่ทองสุกราคาทองแม่ทองใบราคาทองออโรราไปรับชมรายละเอียดกันเลยนะคะว่ามีรายละเอียดยังไงกันบ้างไปรับชมเลยค่ะ
เนื่องจากวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะไม่มีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำจะใช้ราคาของวันเสาร์ที่ผ่านมาส่วนค่ากำเนิดห้าร้อยบาทเป็นเพียงค่ากำเนิดที่ทางสมาคมค้าทองคำกำหนดไว้เท่านั้นซึ่งค่ากำเนิดแต่ละร้านนะคะมีราคาที่แตกต่างกันไปตรวจสอบกับทางร้านกับทางเจ้าหน้าที่ทางร้านก่อนนะคะขอบคุณทุกการติดตามและรับชมขอบคุณค่ะ